นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงการต่อเครื่องฉายค่ะ รายวิชาปฏิบัติการใช้เครื่อง ค่ะ โดยสถานการณ์มีอยู่ดังนี้ นิสิตทำการสอนโดยใช้สื่อ PowerPoint ทั้งในห้องเรียนและถ่ายทอดสัญญาณไปยังอีกห้อง ให้นิสิตออกแบบการต่ออุปกรณ์เครื่องฉาย เพื่อทำการสอนในสถานการณ์นี้ โดยเราจะเริ่มจากการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ โดยนำคอมพิวเตอร์นะคะ มาต่อโดยใช้สายสัญญาณไปยัง splitter splitter นะคะจะเป็นอุปกรณ์แยกสัญญาณไปตามจุดใช้งานค่ะ โดยเราจะใช้สายสัญญาณนะคะ เชื่อมต่อจาก splitter ไปยังโปรเจคเตอร์ที่ หนึ่ง ที่อยู่ในห้องเรียนค่ะ และใช้สายสัญญาณหนึ่งต่อ splitter ไปยังโปรเจคเตอร์ที่ สอง ที่อยู่อีกห้องหนึ่งค่ะ โดยสายสัญญาณนะคะจะมีหลายรูปแบบควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานตามอุปกรณ์การเชื่อมต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อาร์ จี บี หรือ วี จี เอ นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งแต่ละแบบนะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันควรเลือกใช้ให้เหมาะสมค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ สอนในห้องเรียนและถ่ายทอดสัญญาณไปยังอีกห้องได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ